เรามาดูการหาปริมาตรของลูกบาศก์กันค่ะ การหาปริมาตรของลูกบาศก์เท่ากับด้านคูณด้านคูณด้าน ลูกบาศก์แต่ละด้านมีความยาวเท่ากับเก้าเซนติเมตร หาค่าได้เท่ากับเก้าเซนติเมตร คูณเก้าเซนติเมตร คูณเก้าเซนติเมตร เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นปริมาตรของลูกบาศก์นี้เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เรามาหาปริมาตรของลูกบาศก์กันต่อ ลูกบาศก์นี้มีความยาวแต่ละด้านเท่ากับสิบสองเมตร ให้ดูที่หน่วยด้วยนะคะ ข้อนี้หน่วยคือเมตรค่ะ สิบสอง เมตร คูณ สิบสอง เมตร คูณ สิบสอง เมตร เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตร ดังนั้น ปริมาณของลูกบาศก์นี้เท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรค่ะ